คือในหัวชายาจะมาขอประกันตัวไอชาติคนขับเรือครับผู้กอง
งั้นเหรอ ผมว่าให้ในหัวเนี่ยเขาพูดเองดีกว่ามั้งจ่า อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าถามนำ ในหัวมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
โอ้โหผู้กองรับใช้อะไรกัน ก็อย่างที่จ่าเขาพูดนั่นแหละ สงสารในชาติมันติดคุกอะลูกเมียมันจะกินอะไรฮะ <laughs> ถือว่าผู้กองเนี่ยเมตตาสงสารลูกนกลูกกาอย่างไอ้ชาติมันเถิดปล่อยมันไปเถิด
ได้เลยครับ ผู้กองครับปล่อยมันไปเถอะครับ
แหม ในหัวชายานี่ช่างใจดีจริงๆเลยนะครับ คนไม่รู้จักอะไรกันเนี่ย ยังอุตส่าห์มาเป็นนายประกัน ให้ในชาติมันนะครับ
เอ้ผู้กอง ผมมาหากินอยู่ในพื้นที่นี้ คนก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ ก็ต้องช่วยเหลือกันเป็นธรรมดา ปล่อยมันไปเถิดผู้กอง
ได้ครับ เอาเป็นว่าเรื่องประกันตัวเนี่ยไม่มีปัญหา แต่เรื่องเรือเนี่ยผมต้องขอยึดไว้ก่อน จนกว่าจะเจอเจ้าของที่แท้จริง แล้วค่อยว่ากัน จ้า
ครับ
ทำเอกสารให้นายหัวด้วย
แต่ว่า
เชิญ
ไป ครับ
ฉันไม่เห็นเข้าใจเลยทำไมผู้กองไม่จัดการอะไรในชัยยานั่นล่ะ
โอ้ยเลิกสนใจนะมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอะนายทุนก็ต้องชนะยังวันยังค่ำ
เฮ้ย ตายแล้ว เพลินนี่ฉันเข้าใจมาตลอดเลยนะว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากความไม่เอาไหนของหัวหน้า นี่ฉันเข้าใจผิดใช่ไหมเนี่ย
ทีนี้รู้หรือยัง ว่าทำไมหัวหน้าถึงไม่อยากไปวุ่นวายกับพวกมัน
หน้าแตกอีกแล้วฉัน
นั่นหมายเพลินนี่วะ มาทำอะไรที่นี่วะ เฮ้ยไปดูเนี่ย
เดี๋ยวผมไปดูให้ครับเจ้านาย
เฮ้ย
คุณชัยยาเขาเป็นใครทำไมใครๆก็ต้องกลัวเขาด้วยแล้วนายรู้จักเขาหรือเปล่า
คนแถวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักในหัวชัยยาหรอก
เงินอะไรเนี่ยฮะ
ผมหาเงินมาใช้หนี้ในหัวได้ทั้งหมด ผมขอโฉนดของผมคืนตามที่ในหัวเคยสัญญากับผมนะครับ
<laughs> ไอ้เพลินเอ็งหาเงินเก่งนี่หว่า ฮะ แต่ตอนนี้อะไรมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เงินแค่เนี้ยมันไม่พอหรอก แค่ดอกเบี้ยมันยังไม่ได้เลย
แต่ ในหัวเคยสัญญากับผมว่าถ้าผมหาเงินมาคืนได้ทั้งหมด ในหัวจะคืนโฉนดผมนี่ครับ
<laughs> นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว ฮะ ไอ้เพลิน ไหน หลักฐาน ทำอะไรมันต้องมีหลักฐานสิ คำพูดอย่างเดียวน่ะใช้เป็นหลักฐานไม่ได้หรอก
แปลว่า ในหัวจะโกงผมนะครับ ได้ ผมจะบอกคนทั้งจังหวัดเลยว่าในหัวจะโกงผม
ฮะไอ้เพลิน พูดอะไรระวังปากไว้หน่อยนะ น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอใครก็จะไปเชื่อถือ
แบบนี้เขาเรียกว่าไร้น้ำใจ สักวันเวรกรรมจะต้องตามสนองในหัว
<laughs> ไอ้เพลิน เวรกรรมแต่รวยอ่ะมีอะไรมา
ขืนปล่อยไว้แบบนี้มีหวังทะเลบ้านเรากลายเป็นทะเลร้างแน่ๆไม่มีแนวปะการังสัตว์ทะเลที่ไหนจะมาอยู่อีกไม่นานพวกนายก็คงต้องกินทรายแทนแล้วแหละ ฉันพูดฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันถามว่าฉันพูดฟังอยู่หรือเปล่า
ฟัง แต่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาก็คุณพูดเยอะเหลือเกินนี่ แล้วคุณก็หยุดบ่นหยุดโวยวายหลักการบ้าๆของคุณได้แล้วนะ ไอ้ที่อนุรักษ์ทะเลแล้วทำให้ชาวบ้านต้องอดตายเนี่ยไร้สาระ
แน่มันไร้สาระยังไงยะฉันพูดแต่เรื่องจริงนะพวกนายต่างหากที่ปฏิเสธหลักธรรมชาติ
ถ้าคุณแน่จริงนะคุณก็หาวิธีแก้ไขก่อนสิไม่ใช่มาปากดีอยู่อย่างนี้
ว่าฉันปากดีเหรอ ฉันไม่ได้มีดีแต่ปากนะจะบอกให้ ฉันทำสำเร็จแน่นอนถ้าฉันทำได้นายจะว่ายังไง
ถ้าคุณทำได้นะผมจะปูผ้ากราบเลยโอเคป่ะ
งั้นนายกลับบ้านไปซักผ้ารีดผ้าเตรียมปูผ้ากราบฉันได้เลยอย่า
ฮัลโหล พ่อหวาน
มีอะไรว่ามา
ไอ้หวานเย็นแพ้แล้ว
ฮะ
ในหัว
อะไรนะหวานเย็นแพ้เหรอ
ไอ้ชาติมึงน่ะผิด ยังไงยังไงก็ผิด
ในหัวครับ
แต่ว่าผมไม่ผิดจริงๆนะครับในหัว
ในหัวครับในหัว
มึงยังมาปฏิเสธอีกเหรอ
ในหัวครับ
มองมุมไหนมันก็ผิดทั้งนั้นแหละ
โธ่ในหัวครับผมไม่ผิดจริงๆนะครับ ผมให้ไต้กงมันส่องกล้องดู ไปพีกัญชาพอเรือตำรวจมาก็หนีกันไม่ทันแล้วอ่ะ ยังไงยังไงผมก็ไม่ผิดนะครับในหัว
ก็กูบอกแล้วก็ว่ามึงผิด
ในหัวครับ
ไอ้ชาติไอ้โง่ มึงรู้ไหม วัวในสนามเนี่ย มันโง่น้อยกว่ามึง
ในหัวครับ
ฮะ
ในหัวครับ
กูชิบหายบรรลัยขนาดไหน
ในหัวครับ
มึงเนี่ยมันน่าจะติดคุกไอ้สาสม มันจะได้ไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวัน
ในหัวครับ
เวรกรรมอะไรของกูวะฮะ
ใน หัวครับในหัว
อะไรของมึงอีกวะไอ้เปา
ไอ้หวานเย็นแพ้ครับ
ฮะ แพ้อีกแล้ว ก็ไหนเอ็งบอกว่าเอ็งซ้อมมาดียังไงยังไงก็ต้องชนะแล้วมันแพ้ได้ยังไงฮะ นี่ต่อเข้าไป70,000เสมออีก200,000โธ่วันนี้มันเป็นวันซวยเลยของกูวะฮะ
ไอ้สิงห์ดังคู่ต่อไปในหัวจะแก้ตัวไหมครับ
ฮะ มึงจะให้กูแก้ตัวหรือแก้ผ้ากันแน่ฮะ วันนี้ทุกอย่างหยุดหมด เอ็งไปบอกลูกกูให้เข้ามาหากูด้วย ไอ้ชาติถูกจับเรือถูกยึด แกรู้เรื่องบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ถึงผมจะรู้เรื่อง ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ ผมเตือนพ่อแล้ว พ่อไม่เชื่อผมเอง
ไอ้ผู้กองมันก็ทำเกินไป มันก็รู้ว่าไอ้ชาติเป็นคนของพ่อ มันยังกล้าจับ
มีเจ้าทุกข์ตำรวจเขาก็ทำตามกฎหมาย
ไอ้บัญชากับอีนางรองหัวหน้าคนใหม่ <laughs> แส่หาเรื่องดีนะ ชูดีไม่ว่าดี ชอบกลายเป็นคนพิการ ต้องถือกะลาเที่ยวขอทาน
พ่อครับ พ่อบอกว่ามีธุระจะคุยกับผม
สาร เมื่อไหร่แกจะเลิกเที่ยวเตร แล้วมาช่วยพ่อทำงานสักทีอะฮะ
อีกไม่นานแล้วนะครับพ่อ แต่งานของผม ผมไม่ทำแบบพ่อแน่
แกจะมีปัญญาทำอะไรฮะ เฮ้ยหยุดก่อน เดี๋ยวพูดก็ไม่รู้เรื่องเลยจะรีบไปไหน
พรุ่งนี้ผมต้องไปงานโรงเรียนเก่า ผมได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นครับพ่อ
จุยศิษย์เก่าดีเด่น ดีเด่นได้มันก็เพราะเงินของพ่อเว้ย
หัวคะในหัวใจเย็นก่อน ในหัวความดันขึ้นค่ะในหัว
ไอ้ดู
ในหัวใจเย็น
ลูกจะ
ความดันขึ้นค่ะ
ยังไงไว้เพลิน ให้ยาไปให้ลองเก๋แค่เนี้ยหายไปตั้งครึ่งวันค่อนวัน ฮะ แล้วเป็นไร กลับมาด้านหน้างอเป็นม้าหมักลุกเชียว
ก็อย่าลองเกเรหัวหน้าดิหลอกผมให้พาไปโรงพัก
<laughs> ก็นึกแล้ว ว่าลองเก๋เนี่ยต้องไม่ยอม เล่งอ่ะรู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก
นี่ หัวหน้ารู้ไหมว่าผมไปเจอใคร
ใคร
ไอ้ชาติคนในหมู่บ้านเรา มันถูกจับเพราะมันเอาเรือไปลากอวนที่ชายฝั่ง แต่ไอ้นายหัวชัยยาเนี่ยดิ ทำไมจู่ๆก็ไปประกันตัวทั้งที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับคดีเลย
เฮ้ย ไอ้เรื่องแบบนี้ มันเป็นงี้มานานแล้ว
มันจะมีไหมน่าที่คนชั่วมันจะถูกลงโทษเพราะความชั่วของมันเอง
มีสิว่าไอ้เพลิน สักวันหนึ่ง วันนั้นต้องมาถึงแน่นอน
ผมไม่อยากให้คนดีๆต้องมารับกรรมโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ถ้าเองหมายถึงคนดีๆอย่างลองเก๋แล้วก็ ยังไงเองก็ต้องช่วยดูแลเขาหน่อยนะ
เฮ้ยไม่มีทางจ้างให้ผมก็ไม่สนหรอก
มันแน่ไม่สน ให้มันแน่เถอะวะ
แน่ซะยิ่งกว่าแน่
เออใครจะดู
ดึกดื่นป่านนี้ยังไม่หลับไม่นอนอีก
เรื่องสวยยอม